สวัสดีครับผมนนธวัชน์ เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดธัญผลนะครับจังหวัดปทุมธานีนั่นเองครับวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมทุ่นให้อาหารปลาหรือแพให้อาหารปลานั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาเคมีที่เราเตรียมมาครับที่นี่จะใช้น้ำยาเคมีค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่าเป็นงานเยอะมากงานใหญ่มากนะครับใช้น้ำยาเยอะตอนนี้จะใช้ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 กิโลเลยถังหนึ่งนะครับถังหนึ่งจะบรรจุน้ำยาเคมีอยู่ที่ถังละ200กิโลนั่นเองครับจะมีน้ำยาเคมีที่ผสมกันก็คือเป็นส่วนผสมของตัวขาวกับตัวดำที่เรียกศัพท์กันง่ายๆในภาษาเคมีนะครับสีเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ว่าส่วนผสมอ่ะจะคล้ายกันนะครับจะมีตัวนี้อาจจะเป็นกันไฟตัวนี้อาจจะเป็นตัวธรรมดาขึ้นตัวธรรมดาขึ้นช้าขึ้นเร็วก็อยู่ที่ว่าประสิทธิภาพการผสมเคมีของน้ำยาเคมีของเรานั่นเองครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดโฟม ที่เรา ทำขึ้นมาเองของบริษัทนะครับเป็นไอเดียของบริษัทที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ ผลิตเครื่องตัวนี้ขึ้นมาเองนะครับเครื่องตัวนี้มีไม่กี่เครื่องนะครับในประเทศไทยมีอยู่แค่ ไม่เกิน5เครื่องในประเทศไทยนะครับอยู่ที่เราแล้ว3เครื่องครับ ตัวนี้ก็เราจะปั่นก่อนนะครับเพราะว่าน้ำยาเคมีจะตกตะกอนแล้วก็ จะมีก้นตะกอนของน้ำยาอยู่ข้างล่างเราจะต้องปั่นทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับอันนี้จะใส่สว่านครับแล้วก็ปั่นลงไป สว่านนี้จะยาวนะครับแล้วลงไปถึงนี่ ลงไปถึงเลยครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาเคมีครับจะเป็นเหนียวแล้วข้นอย่างนี้ครับ เหนียวอย่างนี้ครับ อันนี้เขาเรียกตัวขาวตัวขาวก็เป็นตัว B นั่นเองแล้วตัว A ก็จะเป็นสีดำถังดำกับถังแดงนั่นเองครับ พื้นไม้ที่ของทางแพทางโป๊เนี่ยครับก็จะเป็นพื้นไม้เราก็จะต้อง ผ่าไม้หรือตัดไม้นั่นเองครับเพื่อว่าให้มีช่องคนลงไปได้ เราจะเปิดช่องเนี่ยให้เข้ากับทุ่นนะครับเพื่อที่จะแบบว่าผ่า ทุ่นให้ฉีดโฟมได้ให้สามารถฉีดโฟมได้นั่นเองการผ่าตัวนี้พอผ่าเสร็จเราก็ต้องเก็บงานให้ลูกค้าด้วยแล้ว ปิดไม้ให้กลับเป็นเหมือนเดิมนั่นเองครับ ทุ่นตัวนี้จะเป็นการหุ้มไฟเบอร์นะครับถึง2ชั้นนั่นเองครับหุ้มทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะครับไฟเบอร์ของทุ่นตัวนี้ พอหุ้มแล้วอ่ะ ไฟเบอร์เนี่ยก็ยังสามารถรั่วซึมได้นะครับเพราะว่าประสิทธิภาพที่ไฟเบอร์อยู่นานๆแล้วมันก็จะเกิดการแตกก่อนได้นั่นเองครับก็เกิดการรั่วซึมได้อย่างเดียวทางพระอาจารย์ก็เลยให้เรามาทำการฉีดโฟมดีกว่าครับเพราะว่า ไฟเบอร์ข้างนอกที่หุ้มกับข้างในเกิดการแตกแล้วก็ยังรั่วได้อยู่ดีพระอาจารย์ก็เล็งเห็นว่าถ้าฉีดโฟมไปเลยก็จะจบง่ายกว่าแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่านั่นเองครับอยู่ได้นานกว่าหุ้มไฟเบอร์มาเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าหุ้มมาประมาณ 4-5 ปีครับก็จะมีการแตกและรั่วเหมือนเดิมวันนี้ทุ่นนี้ก็รั่วนะครับขั้นตอนการทำเราก็สูบน้ำออกก่อนแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ การทำความสะอาดของเราก็คือใช้ แปรงขัดเลยนะครับแล้วก็เกรียงขูดสนิมออกให้หมดนะครับแล้วก็ล้างน้ำด้วยอีกชั้นหนึ่งล้างน้ำเอาน้ำขึ้นมาแล้วทิ้งนะครับทิ้งข้างบนเลยครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูเศษสนิมอันนี้ก็คือเศษสนิมที่มันเกิดการผุกร่อนของทุ่นนะครับตัวนี้เนี่ย เหล็กทั่วไปจะอยู่แล้วก็จะเกิดการผุกร่อนอย่างนี้ครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์ที่หลุดออกมาครับเนี่ยถึงหุ้มไฟเบอร์แล้วก็จะแตกกร่อนนี้ได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการฉีดโฟมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหุ้มไฟเบอร์เนี่ยแพงกว่าการฉีดโฟมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการหุ้มไฟเบอร์ขั้นตอนยากและซับซ้อนกว่าและใช้เวลานานกว่าครับ การหุ้มไฟเบอร์เนี่ย ถ้าหุ้มเนี่ยเขาใช้เวลาในการหุ้มเป็นอาทิตย์เลยแต่ว่าเราฉีดโฟมเนี่ยฉีดแค่ครึ่งวันเราก็เสร็จแล้วไม่รวมทำความสะอาดนะครับทุ่นชุดนี้รวมทำความสะอาดแล้วก็1วันเต็มๆนะครับอันนี้คือไฟเบอร์นะครับที่หลุดออกมาที่เกิดการหุ้มแล้วหลุดออกมาแล้วมันเกิดการแตกกร่อนแบบนี้ครับเนี่ยครับ นี่คือข้อเสียของการหุ้มไฟเบอร์นะครับเนี่ยครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนี่ยเหล็กก็จะติดกร่อนออกมาด้วยเห็นไหมครับ อันนี้คือเหล็กนะครับเนี่ยเหล็กก็จะ คือก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นนั่นเองแต่การฉีดโฟมเข้าไปแล้วโฟมก็จะช่วยรักษาคุณภาพของเหล็กไม่ให้เหล็กผุกร่อนได้นะครับเหล็กก็สามารถคงสภาพและอยู่ได้นานขึ้นอยู่ได้นานกว่าเหล็กธรรมดาน้ำตรงนี้เป็นน้ำเค็มแล้วผสมกับอาหารนกอาหารปลานะครับทำให้น้ำมีกรดสูงมากทำให้เหล็กเนี่ยผุกร่อนได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเตรียมหัวฉีดและการเตรียมทำงานกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีคนลงไปนะครับเป็นช่วงระยะเลยครับ 2-3 คนครับทีมงานวันนี้มาทั้งหมด 7-8 คนนะครับที่มาฉีด ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการ ไล่น้ำยาหรือที่เรียกว่าเป็นการไล่สายนั่นเองครับเป็นการไล่น้ำยาหัวฉีดที่ เราจะต้องไล่สายก่อนทุกครั้งในการฉีดเพราะว่า มันจะมีน้ำยาตกค้างอยู่ข้างในเราจะไล่ของเก่าออกมาก่อนเพื่อไล่ของใหม่กลับเข้าไปแล้วถึงทำการฉีดได้เพราะว่าความเย็นและความร้อนของอากาศเนี่ยจะทำให้น้ำยาในสายแข็งได้เพราะว่ารูที่ออกจากหัวฉีดจะเป็นรูที่เล็กนิดเดียวเวลาเราไม่ไล่น้ำยาหรือว่าไม่ไล่สายก่อนน้ำยาข้างในอาจจะแข็งและทำให้หัวตันได้แล้วเกิดการสายแตกหรือสายระเบิดได้นั่นเองครับขั้นตอนง่ายก็คือของเราจะถอดหัวฉีดออกทั้งหมดเลยแล้วก็ไล่สายเปิดเครื่องนะครับวอร์มเครื่องไปด้วยนั่นเองการวอร์มเครื่องก็เหมือนการ test ระบบว่าระบบเราพร้อมที่จะใช้งานระบบเราพร้อมที่จะทำงานแล้วไม่มีอะไรติดขัดนั่นเองครับพอไล่สายเสร็จเราก็จะประกอบหัวฉีดเหมือนเดิมแล้วก็ กลับมาฉีดโฟมไล่ตั้งแต่หัวแรกจนมาถึงสุดท้ายนั่นเองครับไล่ตั้งแต่ หัวโป๊ะจนมาถึงท้ายโป๊ะไล่มาเรื่อยๆจนเต็มนั่นเองครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาดูการฉีดโฟมนะครับเริ่มฉีดตั้งแต่การเคลือบพื้นผิวก่อนนะครับเราจะเคลือบพื้นผิวก่อนนะครับ1ชั้นแรกแล้วก็รอให้จนแห้งสนิทจนเป็น closed cell ปิดของตัวโฟมนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดู ทุ่นที่ยังไม่ฉีดก่อนครับตรงนี้ อันนี้ครับทุ่นนี้นะครับอันนี้คือเป็นสภาพพื้นผิวที่เราเตรียมการฉีดนะครับเราเตรียมการฉีดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการฉีดเคลือบพื้นผิวไปแล้วเนี่ยครับ ถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่ายังไม่มีการฉีดครับเดี๋ยวเรามาดูตอนฉีดเคลือบไปแล้ว1ชั้นนะครับ ตรงนี้ครับนี่อันนี้จะเป็นการเคลือบไปแล้วนะครับ1ชั้น1ชั้นก็หมายถึงว่าเราจะพ่นเคลือบไปนะครับเป็นการเคลือบเป็นพื้นผิวโดยรอบก่อนเพื่อให้โฟมมันแห้งแล้วก็เกิด closed cell ปิดด้านบนแล้วถึงจะพ่นทับอีกชั้นหนึ่งจนเต็มนั่นเองครับจนเต็มถึงมาถึงปากปล่องตรงนี้ครับปากทางออกตรงนี้ครับเราจะไล่ฉีดตั้งแต่ด้านในครับให้โฟมมันขยายตัวออกมาจากด้านนอกของเรานั่นเองครับการขยายตัวของโฟมระยะการขยายตัวจะอยู่ที่ ประมาณ2เมตรนะครับในการที่หัวฉีดจะพุ่งเข้าไป ถึงจุดตรงกลางเพราะฉะนั้นการผ่าเนี่ยเราจะต้องดูประมาณ2เมตรถึง2เมตร50ถึง3เมตรก็ได้ครับจะเป็นการที่โฟมจะยิงเข้าหาถึงกัน2ช่องการผ่าทุ่นก็จะผ่าเป็น2ช่องที่ห่างกันระยะตามนี้เลยครับ ไม่เกิน3เมตรถ้าเกิน3เมตรแล้วตรงกลางอาจจะ ไม่ชนกันนั่นเองเราฉีดช่องนี้ปุ๊บเราก็ไปฉีดด้านนู้นอีกช่องหนึ่งให้มันชนกันตรงกลางแล้วขยายตัวออกมา2ฝั่งของที่เราผ่าไว้นั่นเองก็คือหมายถึงนั่นก็คือการเต็มทุ่นท่อนที่เราผ่าไว้นั่นเองครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะฉีดรอบที่2กันนะครับซึ่งตอนนี้ไล่ฉีดรอบที่2นะทุ่นแรกก่อนจากหัวนะครับจนไปถึงท้ายนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูการฉีดรอบที่2กันเลยครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับ การฉีดรอบที่2นี่ครับเราจะพยายามแหย่หัวฉีดเข้าไปให้ลึกที่สุดก็อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าการแหย่หัวฉีดเข้าไปลึกสุดความไกลของระยะฉีดก็จะไกลมากขึ้นจากระยะฉีดก็จะอยู่ที่1.50 เมตรถึง2 เมตรนั่นเองครับจากหัวท้ายเนี่ยถ้าเราผ่าช่อง3เมตร2ระหว่างช่องอ่ะ3เมตรอ่ะมันก็จะทำให้ฉีดมาถึงกันได้แล้วโฟมจากตรงกลางก็จะเต็มขึ้นล้นขึ้นมานั่นเองครับเนี่ยครับตอนนี้กำลังฉีดรอบที่2อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเต็มกันเลยดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการฉีดโฟมเต็มทุ่นแล้วนะครับเนี่ยเต็มก็จะล้นออกมาอย่างนี้ครับตอนนี้อาจจะยังไม่สวยหรือดูดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะต้องมาปาดนะครับปาดเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ถึงจะปิด ฝาของมันนะครับโดยเฉพาะแล้วก็เชื่อมปิดนั่นเองเราจะเชื่อมปิดให้กับลูกค้าเหมือนเดิมแล้วก็ถึงจะปิดไม้อันนี้ก็คือเป็นการจบขั้นตอนในการฉีดโฟมทั้งหมดนั่นเองครับของวันนี้ครับ แล้วหลังจากฉีดจนเต็มแล้วนะครับโฟมก็จะล้นออกมาแบบนี้เราก็จะมาทำขั้นตอนท้ายกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนท้ายของเราก็คือว่าเราจะต้องเนี่ยใช้เลื่อยนะครับในการปาดเก็บให้มันเสมอกับฝาทุ่นนั่นเองให้ดูเรียบร้อยแล้วดูงานออกมาสวยงามแล้วเราถึงจะปิดฝาที่เราผ่ารอบครั้งแรกออกมานะครับผ่าตอนแรกออกมานะครับแล้วปิดแล้วเชื่อมกลับเข้าไปเหมือนเดิมนั่นเองครับเนี่ยครับอันนี้ก็คือขั้นตอนในการที่เรา เริ่มผ่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาฝาปิดแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับถามว่าโฟมตัวนี้เชื่อมแล้วมันจะลุกไหมไฟไหม้ไหมนะครับลูกค้าถามกันเยอะมากเลยครับข้อมูลตรงนี้ถามว่าโฟมเนี่ยเรามีวิธีการที่ทำให้โฟมมันไม่สามารถลุกไฟได้มีวิธีการในการเชื่อมที่สามารถเชื่อมได้โดยที่โฟมยังไม่ลุกไหม้นั่นเองครับเดี๋ยวเราดูวิธีการของเรากันเลยดีกว่าครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาดูขั้นตอนในการเชื่อมปิดฝากันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับการเชื่อมปิดฝาของเรานะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องปาดโฟมเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้ ฝาเนี่ยปิดเข้าไปแต่ขั้นตอนของการที่จะไม่ทำให้โฟมเกิดการลุกไหม้หรือไฟไหม้นั่นเองก็คือเราต้องพรมน้ำไว้ก่อนนั่นเองครับรดน้ำตามตะเข็บรอยเชื่อมของตัวที่เราจะเชื่อมนั่นเองนะครับเนี่ยตอนนี้ ทีมงานก็กำลังเชื่อมอยู่นะครับเชื่อมแล้วก็เก็บรอยมุมแล้วเดี๋ยวเราจะทาอีพ็อกซี่ซ้ำไปอีกทีนะครับทับรอยเชื่อมไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการจบงานแล้ว เก็บขอบงานให้เรียบร้อยให้ดูสวยงามนั่นเองครับแล้วก็พอเสร็จปิดฝาทุ่นเสร็จนะครับเราก็ต้องเอาไม้ที่ตัดเนี่ยครับ กลับมาวางไว้เหมือนเดิมแล้วหรือว่าตีตะปูตอกตะปูยิงสกรูยิงน็อตกลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิมให้งานออกมาสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการดูงานตั้งแต่ต้นจนจบของทีมงานเราตั้งแต่ไล่น้ำยาตั้งแต่เตรียมของเตรียมน้ำยาแล้วก็ไล่หัวฉีดยันฉีดเลยนะครับขั้นตอนทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นการขั้นตอนรายละเอียดการทำงานของทางบริษัทเรานั่นเองครับท่านใดนะครับที่สนใจจะติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดโฟมนะครับทุ่นลอยน้ำห้องเย็นเรือประมงโป๊ะหรือว่าแพลอยน้ำต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อทางบริษัทได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook YouTube Line แอดและ TikTok นะครับสามารถติดต่อได้สอบถามราคาประเมินหน้างานหรือว่าติดต่อสอบถามรายการอื่นๆได้ตลอดทุกช่วงเวลาเลยครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานของบริษัทและตัวผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ